สนับสนุนโดย YLG Group โทร 02-287-1155 และ 02-677-5520
พูดคุยกันนะคะกับคุณภวันนววัฒนทรัพย์รองประธานบริษัท YLG Bullion International ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณโสภาค่ะ
คุณภวันคะทองคำในตลาดโลกเช้าวันนี้ย่อตัวลงมาเล็กน้อยนะคะมีปัจจัยอะไรที่ต้องกังวลใจไหมคะหลังจากที่สัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะทองคำนั้นปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรุนแรงทีเดียว
ค่ะหลักๆก็น่าจะมาจากตัว 1,675 ซึ่งเป็น trigger ซึ่งนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำกำไรระยะสั้นกันออกมาก่อนเพราะว่าในระหว่าง 5-7 วันที่ผ่านมาเนี่ยทองคำมีการปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยไม่มีการย่อเลยดังนั้นพอหลังจากตรงจุดนั้นแล้วน่าจะมีแรงขายทำกำไรลงมาค่อนข้างเยอะทำให้ทองคำเนี่ยปรับตัวมาอยู่ระดับ 1,663 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะคะวันนี้นักลงทุนต้องจับตามองว่าถ้าทองคำไม่สามารถยืนอยู่เหนือ 1,657 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้เนี่ยโอกาสที่จะย่อมาอยู่ระดับ 1,645 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์น่าจะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดนี้เป็นจุดสำคัญว่าถ้าจุด 1,657 เนี่ยซึ่งพยายามที่จะ test 2ครั้งเนี่ยแล้วไม่ผ่านแล้วมันเด้งกลับขึ้นไปเนี่ยถ้ายังยืนได้โอกาสที่ทองคำจะปรับตัวไปต่อมีแต่ถ้าย่อลงมาอยู่ระดับ 1,645 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เนี่ยระดับนี้เราก็มองเป็นช่วง sideway เชื่อว่า ในกรอบสัปดาห์หน้าที่น่าจะอยู่ในกรอบระดับ 1,640 จนถึง 1,680 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์จนกว่าจะเห็นความชัดเจนหลักๆเนี่ยน่าจะมาจากทางซีกยุโรปที่มีการประชุมกัน เกี่ยวกับทิศทางการที่ทางกรีกจะขอผ่อนผันเพื่อที่จะ ชำระหนี้รัดเข็มขัดมาตรการการรัดเข็มขัดเพื่อควบคุมเงินเนี่ยให้ยาวขึ้นไปอีกประมาณ2ปีเนี่ยน่าจะไม่ผ่าน การประชุมเพราะนั้นเนี่ยทางกรีกอาจจะต้องไปหาวิธีใหม่เพราะนั้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เงินยูโรเนี่ยอ่อนตัวลงมาบ้างอะค่ะและทองคำก็ปรับตัวลงมาตามนี้อะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าแรงส่งที่ก่อนหน้านี้ที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างเรื่องของการคาดหวังนโยบายต่างๆของเฟดดูเหมือนจะแผ่วๆไปเลยนะคะ
ก็อย่างที่ดิฉันพูดกับคุณโสภาเมื่อวานนี้ก็คือมันเป็นการเป็นถ้อยแถลงซึ่งยังไม่มี
ค่ะ
action ต้องรอหลังจาก มาตรการอื่นๆที่เข้ามาทีหลังว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวเลขของทางสหรัฐอเมริกาเนี่ยตัวเลขการจ้างงานเนี่ยอยู่ในระดับ 8.3 เนี่ยไม่น่าพึงพอใจจะต้องปรับยังไงจะต้องเอาเงินเข้ามาในระบบไหมและการเอาเงินเข้ามาในระบบเนี่ยจะมาด้วยรูปแบบไหนเนี่ย น่าจะมีความชัดเจนหลังจากการประชุมFOMC เดือนหน้าประมาณวันที่ 14 นักลงทุนต้องจับตามองวันนั้นนะคะ
ค่ะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ราคาทองคำปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอย่างที่คุณพวันเล่าให้เราฟังก็คือมีกองทุนทยอยสะสมด้วยจนถึงณวันนี้ที่เราเห็นราคาปรับตัวลดลงมาเราเริ่มเห็นสัญญาณที่กองทุนต่างๆเหล่านั้นขายทำกำไรบ้างแล้วหรือยังคะ
โดยส่วนใหญ่ถ้ากองทุนพวกนี้เข้ามาเนี่ยเขาจะถือค่อนข้างยาวคงไม่ได้เล่นสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าถึงย่อก็จะมีกองทุนเข้ามาทยอยสะสมเพิ่มขึ้นอย่างในสัปดาห์นี้เราเห็นได้เลยว่า SPDR เนี่ยมีการเข้ามาถือครองเพิ่มขึ้นอีก 11 ตันในระหว่าง 2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มขึ้นมาประมาณ 20 กว่าตันก็ถือว่า SPDR Gold เองซึ่งเป็นมุมมองมุมหนึ่งของกองทุนใหญ่ๆทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มจะมีการเข้ามาทยอยสะสมอันนี้เป็นมุมมองหนึ่งซึ่งมองว่าเป็นทรายบวกกับทองคำเราเชื่อว่าต่อไปเนี่ยทองคำจะค่อยๆปรับตัวขึ้นระดับการปรับตัวขึ้นอาจจะปรับตัวอย่างเชื่องช้าในขณะที่ไม่มีข่าวแต่ถ้าจะมีข่าวเข้ามาซึ่งเป็นข่าวที่บู๊ให้ทองคำปรับตัวขึ้นก็อาจจะมีการดีดแรงแต่เราเชื่อว่าทองคำในจากนี้ต่อไปน่าจะเป็นช่วง sideway up ค่ะ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นถามเผื่อแล้วกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้ช่วงราคาทองคำที่จะหวือหวาจริงๆนั้นกลายเป็นช่วงเปิด night session ในบ้านเรา ถ้าสามารถที่จะผ่าน 1,675 ไปได้ โอกาสที่จะไปได้ไกลถึง 1,700 ระยะสั้นๆ มีโอกาสได้เห็นไหมคะ
ถ้าระดับ 75 ถัดไปก็จะเป็น 88 หลุด 88 ถึงจะเห็น 1,700 อะค่ะ มีอีก 2 ระดับค่ะ ตรงที่ 88 ก็เป็นจุดที่นักลงทุนโดยส่วนใหญ่ก็น่าจะตั้ง
ทำกำไรเหมือนกัน
ขายกันแถวนั้นใช่ค่ะ
ค่ะ ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะณระดับ 1,675 ที่ราคาทองคำขึ้นไปทดสอบเมื่อวานนี้ เป็นแนวต้านสำคัญนะคะ แล้วก็ทำให้มีแรงเทขายทำกำไรออกมาต่อเนื่องเช้าวันนี้ คุณบอยบอกว่าวันนี้อาจจะต้องจับตาสักนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชม 1,657 ถ้าระดับนี้รับอยู่ไม่น่าจะมีอะไรค่ะ แต่ถ้าเกิดรับไม่อยู่โอกาสที่จะลงไปหาแนวรับอีกแนวรับหนึ่งนะคะ 1,645 มีโอกาสด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตลอดทั้งสัปดาห์หน้านะคะ ให้กรอบไว้ 1,640 ถึง 1,680 จับตาเรื่องของการประชุมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในฟากฝั่งยุโรปนะคะ ดิฉันถามเผื่อด้วยนะคะ เพราะว่าช่วง night session นั้นเราเห็นราคาทองคำนั้น แกว่งตัวค่อนข้างที่จะหวือหวาทีเดียว โอกาสที่จะผ่าน 1,675 ถ้าไปเจอแนวต้าน 1,688 จับตาดูตรงนั้นให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าผ่านแนวต้านนั้นไปได้อีก 1 แนวต้าน 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์มีโอกาสได้เห็นค่ะ นี่เป็นภาพรวมที่สรุปกันนะคะ ในวันทำการสุดท้ายถึงทิศทางของราคาทองคำส่วนทิศทางการลงทุนในตลาดหุ้น 1,230 ทำหน้าที่ได้ดีในช่วงครึ่งเช้านะคะ แต่ว่าเพื่อนบ้านติดลบกันไป 1% กว่าๆต้องกังวลใจแค่ไหนไปพูดคุยกันในช่วงของ